สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 27 มิถุนายน 2524 นะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี True CPALL AOT GULF Delta PTTEP BDMS KBANK BBL แล้วก็ SCB นะครับ คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยบลจ.พายนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นกันที่เซตก่อนนะครับ เซตก็เป็นแนวโน้มขาลงนะ แต่มีการเด้งนะครับ มีการเด้งแนวต้านอยู่ที่ 1,330 แนวรับ 1,280 นะ ก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ แท่งราคายังเป็นสีเขียวอยู่นั่นหมายความว่าก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อนะ ยังมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ถ้าเราไปดูใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเป็นไงบ้าง ใน time frame 1 ชั่วโมงยังไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย หมายความว่าก็อยากจะขึ้นต่ออยู่นะ ก็อยากจะขึ้นต่ออยู่นะครับ ซึ่งใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ไม่ควรหลุด 1,310 นะ ถ้าหลุด 1,310 เนี่ย มีโอกาสย่อละ มีโอกาสย่อละนะ โอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกันบ้างนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ตัว True นะ True ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ คนที่มีหุ้นนะ คนที่มีหุ้นก็เลื่อน stop loss วางไว้ที่ตรงนี้8บาท25นะ แนวต้าน 9 บาท ผ่านไปได้ก็ 10 บาทนะครับ ผ่านไปได้ก็ 10 บาทนะ โอเค ถัดมานะครับ CPALL เป็นแนวโน้มไซด์เวย์นะ ถ้าเราดูจากกราฟนะครับ เราจะเห็นว่าเขาเคลื่อนที่ในกรอบแบบนี้ นั่นหมายความว่ามีโอกาสขึ้นไปด้านบนนะ เห็นไหมเห็นกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปทดสอบที่ 59 บาท 61 บาทนะ แต่ใดๆก็ตามนะครับ ห้ามหลุด 53 บาท 50 สตางค์เนาะตัวถัดมาครับ AOT เป็นแนวโน้มขาลงนะ แท่งราคายังเป็นสีแดงแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะบวกมา 1.29% ก็ยังมองว่าเป็นขาลงอยู่นะ ใครที่เข้าไปเทรดหุ้นก็อย่าลืมวาง stop loss ด้วยนะ 56.75 นะครับ ส่วนแนวต้าน 59.50 นะ ถัดมาครับตัวกราฟ นะกราฟก็เด้งขึ้นมา ชนแนวต้านละอันนี้คือแนวต้าน ของกราฟนะ แนวต้านก็ ชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ระวังนะครับตัว กราฟชนแนวต้านแล้วนะ ถ้าไม่สามารถทะลุผ่านได้นะ ถ้าไม่สามารถทะลุผ่านได้ก็ จะย่อนะก็จะย่อนะ แต่ดูแล้ว รายใหญ่ก็ยังไม่เข้ามานะ รายใหญ่ไม่ได้เข้ามา เนี่ยแนวโน้มเขายังเป็นขาลงอยู่เนาะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ มันเด้งแล้วมันก็จะ sideway แล้วก็ลงเด้ง sideway ลงเห็นไหม ดูไหมเนี่ย เด้ง ไม่ผ่านก็ย่อลงต่อเด้งไม่ผ่านก็ย่อลงต่อนะ โอเคนะ ก็ระวังนะครับตอนนี้ชนแล้วนะชนแล้วนะครับใครที่ซื้อมาตั้งแต่37 บาท38 บาทก็ ยินดีด้วยนะครับแต่ว่าระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะครับ ตัวถัดมาเดลต้าเป็นแนวโน้ม ขาขึ้นนะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะแนวรับอยู่ที่83 บาท 25 สตางค์แนวต้าน94 บาท 50 สตางค์นะ ใครที่มีหุ้นก็ถือต่อไปเนาะ ใครที่ยังไม่มีหุ้นก็ สามารถรอที่แนวรับหรือว่ามารอที่แถวๆตรงนี้ก็ได้77 บาทนะ โอเคตัวถัดมา PTTEP นะครับ PTTEP เป็นแนวโน้มขาอะไร ไม่รู้นะใช่ไหม ถ้าดูแบบนี้คือไม่รู้เนาะ เพราะว่ามันเป็น sideway เห็นไหม นะครับมันเป็น sideway มันก็จะดู ยากหน่อย ไม่ไปไหนมาไหนเลยเนาะ ไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับ ตัวนี้ก็หนักหน่อย นะ แต่ถามว่า น่าสนใจไหมมันก็ อยู่ในแดน ที่มีโอกาสเด้งอะเนาะเนี่ย มีโอกาสเด้งขึ้นไปแบบนี้นะ อย่าลืมวาง stop loss ที่148นะ โอเคนะ เข้าได้นะครับไม่มีปัญหาแต่ว่า stop loss ต้องมีสำคัญนะ ถัดมา BDMS เป็นแนวโน้มขาลงแนวรับอยู่ที่25 บาท 50 สตางค์แนวต้าน27 บาท 75 สตางค์ใครที่มีหุ้นก็ถือไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่25 บาท 50 สตางค์นะ ตัวถัดมาครับ KBank KBank ก็เป็นแนวโน้ม ไซด์เวย์นะอยู่นี่ พยายามจะขึ้นไปนะ แต่ยังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือได้นะครับ ยังไม่สามารถไปยืนเหนือได้นะ แนวรับ 124 บาท แนวต้าน 130 บาทนะครับ ใครที่มีหุ้นก็ ถือไปเนาะ ใครที่มีหุ้นก็ถือไปนะครับ กันหน้าทุนไว้ด้วยเนาะไม่ใช่ว่าเฮ้ยได้กำไรแล้ว ถืออย่างเดียวไม่ดูทุนเลยไม่รักษาทุนเลยแบบนี้ก็ ไม่ดีนะครับอ่ะ ถัดมา BBL เป็นแนวโน้มขาลงนะแนวรับ 129 แนวต้าน 136 บาท 50 สตางค์ใครที่ มีหุ้นนะครับล็อกกำไรไว้ด้วยนะล็อกกำไรไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ ล็อกกำไรไว้ด้วยเพราะว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ และตัวสุดท้ายสำหรับเจ้าตัว SCB เป็นแนวโน้มไซด์เวย์ อยู่ในกรอบ 102 บาท 50 สตางค์ถึง 108 บาท 50 สตางค์นะตอนนี้ขึ้นไปชนเส้นค่าเฉลี่ยไม่สามารถผ่านได้แล้ว แท่งราคาเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงแบบนี้หมายความว่ามีโอกาสย่อนะ ระวังด้วยนะครับสำหรับตัว SCB นะ โอเคก็ครบถ้วนนะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากเปิดบัญชีเทรดนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ Line นี้ได้เลยนะ นะครับสแกน Line นี้ได้เลยนะ สแกน Line ได้เลยนะครับก็ สามารถสอบถามได้นะครับแล้วก็คุณจะได้สิทธิพิเศษนะสิทธิพิเศษก็คือว่าจะได้ค่าคอมแบบ VIP นะ ค่าคอมแบบ VIP นะครับปกติ ถ้าเทรดหุ้นก็โดนที่ 0.157 นะ แต่ว่าถ้าคุณเปิดบัญชีนะครับกับทาง พายนะผ่านไลน์นี้นะครับคุณจะได้ค่าคอมอยู่ที่ 0.08 นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับวันนี้คงประมาณนี้สวัสดีครับ